อันนี้เราแค่กดนะครับ ฟองยังออกขนาดนี้เลยฮะ ดูครับคิดว่ามันรั่วหรือเปล่า เนี่ยฟองออกขึ้นมาขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับฟองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมอากาศออกมาเรื่อยๆอันนี้รั่วแน่นอนครับรั่วจริงรั่วจังเลยครับฟองยังไม่หยุด Chevrolet Captiva นะครับเบนซ์วีโต้ที่เสร็จแล้วสไลด์มานะครับ แล้วก็ปาเจโร่6สูบเบนซินเดี๋ยวมาดูครับเชฟโรเลตคันนี้นะฮะอาการควันดำท่วมเลยนะฮะสตาร์ท นี่ครับวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วพอดับ นี่เห็นไหมฮะสูบนี้หยดไปแล้วนะครับอันนี้คือดับเครื่องแล้วแต่สูบอื่นสังเกตน้ำมันยังไม่ขึ้นมาเลยก็อาจจะเป็นสาเหตุคือสูบนี้แหละครับ ยังไม่ได้ดูซีซีก็สาเหตุที่ไหลกลับมันเยอะแรงดันมันตกทำให้มีควันดำเป็นไม่ได้สูงครับ ดูครับ Chevrolet Captiva นะครับฝาท้ายดำปิดปีนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ท่อเสียที่ดำปึ๊ดเลยนะครับลองเบิ้ลดู นี่แค่เบิ้ลเบาๆนะครับพอ นี่ครับคืออาการของมันคือหัวฉีดสูบที่ต้องสงสัยนะครับสูบที่หนึ่งดูฮะ แวดแวดนะฮะไม่เก็บแรงดันเลยสังเกตว่ามันออกตรงท่อนี้นะครับท่อไหลกลับ คือกลับไปเลยนะครับมาเท่าไหร่สร้างมาเท่าไหร่ก็กลับไปเลยทำให้แรงดันในระบบความเร็วตกนะครับ มันก็ทำให้หัวฉีดที่เคยเป็นสเปรย์หมอกเม็ดใหญ่ๆนะครับมันจะออกเป็นสเปรย์ที่เป็นอย่างเงี้ย แล้วพาสูบอื่นแรงดันตกไปด้วยจะเป็นเม็ดใหญ่ขึ้นเผาไหม้ไม่หมดทำให้ควันดำนะฮะ ตัวนี้ ก็พี่ๆเพื่อนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวฉีดนะครับก็ลองเข้ามาปรึกษาดูนะครับสอบถามดูแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะหายหรือเปล่านะครับหลังจากซ่อมหลังจากล้างไปนะครับ ก็ถึงขั้นตอนการตวงซีซีนะครับเมื่อตะกี้ก่อนซ่อมนะครับสูบที่1ไหลกลับก็เยอะผิดปกตินะเดี๋ยวมาดูครับตอนนี้ซีซีเท่ากันหมดทุกหัวแต่ว่ามีอาการปลายซึมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ปลายหัวฉีดซึมก็ทำให้ควันดำได้เหมือนกันเพราะว่า ในช่วงจังหวะปิดนะครับมันไม่ปิดก็เหมือนก๊อกน้ำครับจังหวะที่มันปิดนะครับแต่ว่ามันกลับยังมีน้ำหยดอยู่เหมือนกันครับหัวฉีดแรงดันสูงกว่าก๊อกน้ำหลายร้อยเท่านะครับก็เดี๋ยวดูฮะ นี่ครับดูยังบอย นี่ฮะบอยห่อหมกคู่แข่งกับ
ไปของมัน
ไผ่ฮอร์โมนนี่ครับดูทรงผมครับ เดี๋ยวดูครับว่ามันรั่วมันหยดไหม เช็ดก่อน ฉีด เป่าให้แห้ง เดี๋ยวเป่าให้แห้งมันก็ยังซึมอยู่เยอะนะครับอันนี้ถือว่าซึมเยอะซึมเร็วนะฮะ แดกสตอมาปะเนี่ย
ยัง
นี่ครับปลายรั่วซึมก็อันนี้ถึงขั้นใช้คำว่าหยดได้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวดูว่าเราต้องเปลี่ยนปลายหรือเปล่า ตอนของการถอดหัวฉีดออกมาล้างนะครับต้องแยกชิ้นส่วนออกมาทั้งหมด อันนี้เราแค่กดนะครับฟองยังออกขนาดนี้เลยฮะ ดูครับคิดว่ามันรั่วหรือเปล่า เนี่ยฟองออกขึ้นมาขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับฟองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมอากาศออกมาเรื่อยๆอันนี้รั่วแน่นอนครับรั่วจริงรั่วจังเลยครับฟองยังไม่หยุดพ่นออกเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมอันเล็กๆเห็นไหม พุดปัดพุดปัดพุดปัดโอ้โห แล้วมันจะหายไหมเนาะ แล้วก็ออกมาลองอยู่ในรถเชฟโรเลตนะครับเดี๋ยวลองกดคันเร่งดูนะครับไมล์เดินนะฮะ รอบเดินนะครับ ควันดำข้างหลังไม่มีแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK ฮะ ตอนนี้ก็ออกมาลองอยู่ในรถ Chevrolet Captiva อาการคือควันดำฮะขนาดสตาร์ทใหม่ๆควันยังดำเลยแล้วก็ ถ้าเร่งนี้ไม่ต้องเสิร์ฟครับกดแค่ออกตัวอยู่ในซอยขับความเร็วสัก20นี่ก็ควันตุงแล้ว ก็ไม่ไหวนะครับแบบนี้ก็เดี๋ยวพบกับลูกค้ากันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะฮะ สวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากที่ไหนฮะ
ผมมาจากสัตหีบชลบุรีครับผม
สัตหีบรถเป็นอะไรมาพี่
โอ้ควันดำกินน้ำมันครับเหยียบไม่ได้เลย
นะครับ
ไปซ่อมหลายที่ก็ไม่จบบานปลาย
บานปลาย
ครับ
ครับผมก็ตอนนี้เป็นไงพี่หลังจากที่ได้นั่งมา
มัน
ซ่อมเสร็จแล้ว
ยอมรับเก่งจริงครับเนี่ยผมยังทึ่งเลยแล้วรถไม่มีควันเลย
ครับ
ทำเร็วด้วยครับ
ครับทึ่งเลย <laughs> ชมเกินไปแล้วครับพี่ <laughs> ก็คันนี้นะฮะเช็คหัวฉีดออกมาสังเกตท่อไหลกลับดูสูบที่1ไหลกลับเร็วมากๆนะครับเร็วมากๆเราก็ทำการซ่อมไป1สูบนะครับ แล้วก็สูบอื่นก็ล้างนะครับนี่ขนาดอันนี้มีปลายหัวฉีดรั่วพี่เห็นอะไรฮะ
เห็นครับ
ปลายหัวฉีดรั่วซึมเยอะด้วยนะครับแต่เราออกมาขับก่อนพิสูจน์ก่อนว่ามันพอจะขับได้ไหมถ้าขับไม่ได้มีปัญหาแล้วก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน นะครับอันนี้ก็คงไม่ต้องเปลี่ยนขับได้
ไม่เปลี่ยนเอาได้แล้วชอบแล้ว
เปลี่ยนก็อีก10,000 กว่าบาทเอง <laughs> ถ้าอยากสบายใจก็จัดไปนะฮะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราเจอก็คือ ท่ออากาศนะครับท่ออัดอากาศ หลุดออกมาเลยก็ทำให้รถไม่มี อากาศไม่มีแรงดันอากาศเข้าไปหรือว่าไม่มีบูสต์เทอร์โบเข้าไปช่วยเลยนะครับ ก็กว่าจะไล่เจอก็ไม่ธรรมดานะครับจุดนี้เพราะว่าแคปติว่าถ้าใครเคยทำรู้อยู่ท่อมันอยู่ข้างในลึกเลยครับในหลืบเลย ต้องถอดล้อถอดอะไรแล้วก็ดันเข้าไปได้ นะฮะก็มีอะไรฝากเพื่อนๆไหมครับพี่
แนะนำครับร้านนี้ อาการยากๆหายครับ
โอ้โห
ลองแล้วครับ
ครับผมวันนี้มาได้คิวเท่าไหร่ไม่รู้
คิวน่าจะที่3ครับประมาณที่3
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใช้บริการรถเยอะมากนะครับวันนี้แล้วก็ ร้านอยู่พุทธมณฑลสาย2ซอย 21/1 แยก8 0995597996 นะครับก็ฝากด้วยครับสวัสดีครับ